สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับคลิปนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็จะมาวิเคราะห์นะคะ ว่าทีมสาวไทยของเราเนี่ยจะมีโอกาสเข้ารอบ 3 หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนกันนะคะ หลังจากที่ทุกทีมในกลุ่ม F ได้แข่งขันในแมตช์แรกในรอบที่ 2 ไปแล้วนะคะ คะแนนเป็นดังนี้ค่ะ เซอร์เบียนะคะ อยู่เป็นอันดับ 1 สหรัฐอันดับที่ 2 ตุรกีอันดับที่ 3 แคนาดาอันดับที่ 4 และไทยอันดับที่ 5 ต่อมาก็เป็นโดมินิกันอันดับที่ 6 และโปแลนด์อันดับที่ 7 และท้ายที่สุดของตารางนะคะ ก็คือเยอรมนีอันดับที่ 8 นั่นเองค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าทีมไทยของเราเนี่ยก็ยังมีลุ้นเข้ารอบที่ 3 อยู่นะคะ แต่ว่ามันต้องลุ้นกันหลายหลายต่อหน่อยนะคะ หลายเปราะหน่อยนะคะ ลุ้นแรกเลยก็คือต้องลุ้นให้เราเนี่ยชนะเยอรมนีในวันนี้ก่อนที่เราจะเจอกับเยอรมนีในวันนี้นะคะวันที่ 5 ตุลาคมนะคะ เย็นนี้ 2 ทุ่มตรงนะคะ เราต้องลุ้นให้เราเนี่ยชนะเยอรมนีก่อนนะคะ อันดับแรกเลย พอเราชนะเยอรมนีแล้วเนี่ยเราก็ต้องลุ้นให้โดมินิกันกับโปแลนด์แล้วก็แคนาดาเนี่ยแพ้ในอีก 3 นัดที่เหลือ ขอให้เขาแพ้ให้หมดนะคะ ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยากมากๆเลยนะคะ เพราะว่า 2 นัดสุดท้ายเนี่ยโดมินิกันเขาจะเจอกับแคนาดาแล้วก็เยอรมัน ซึ่งคิดว่าโดมินิกันน่าจะจัดการแคนาดากับเยอรมันได้นะคะ และถ้าเขาจัดการได้เนี่ยคะแนนของเขาเนี่ยก็จะสูสีกับของไทยเลยนะคะ ซึ่งจะเท่ากับว่าโดมินิกันเนี่ยชนะ 5 แมตช์ด้วยกัน และไทยเองเนี่ยถ้าวันนี้ชนะเยอรมนีได้ เราก็จะชนะ 5 แมตช์ ถ้าในกรณีที่ 2 แมตช์สุดท้ายเราไม่สามารถชนะเซอร์เบียกับสหรัฐได้ เราจะมี 5 แมตช์เท่ากับโดมินิกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมาดูคะแนนได้เสียของเซต ซึ่งถ้าคะแนนได้เสียตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยน้อยกว่าโดมินิกัน โดมินิกันก็จะขึ้นมาเป็นอันดับ 4 ของกลุ่มทันที อันนี้คือในกรณีที่โดมินิกันชนะแคนาดาและชนะเยอรมนีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าแคนาดาฟอร์มดีมากเลยแคนาดาชนะโดมินิกันได้ แคนาดาก็จะแซงไทย ถ้าในกรณีที่ไทยไม่สามารถเอาชนะเซอร์เบียกับสหรัฐอเมริกาได้ใน 2 แมตช์สุดท้ายนะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามันยากมากๆ เพราะว่าเราจะหวังให้เราชนะเซอร์เบียหรือไม่ก็สหรัฐ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเซอร์เบียเป็นแชมป์เก่า และตอนนี้ก็ยังไม่ได้แพ้ใครเลยนะคะ ส่วนสหรัฐเนี่ย ก็ เป็นถึงแชมป์โอลิมปิกปีล่าสุดด้วยนะคะ แล้วก็เคยได้แชมป์ในรายการนี้ด้วยนะสำหรับสหรัฐ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะชนะเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถามว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าทีมไทยเราก็สร้างปาฏิหาริย์มาหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับการล้มยักษ์ ของทีมไทยเรานะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าโดมินิกันเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนในอีก 3 แมตช์ที่เหลือนะคะ ที่เขาจะต้องเจอ ทางแคนาดา เจอทางเยอรมนี แล้วก็เจอกับทางเซอร์เบียนะคะ เพราะว่าเขาแพ้สหรัฐไปแล้วเมื่อคืนนี้นะคะ คิดว่า โดมินิกันโปแลนด์เนี่ยกับแคนาดาเนี่ยเป็นคู่แข่งของไทยเลยนะ ที่จะแย่งชิงกันเข้าเป็นที่ 4 ในสายนี้ เพราะดูจากคะแนนแล้วเซอร์เบียเนี่ยน่าจะนำมาเป็นที่ 1 นะ สหรัฐเนี่ยน่าจะไปพลาดที่ 2 ส่วนที่ 3 เนี่ยน่าจะเป็นตุรกีอย่างแน่นอนแหละ ถ้าตุรกีไม่ไปพลาดท่ากับ 3 แมตช์ที่เหลือนะ ก็ เราก็ต้องช่วงชิงตำแหน่งกับ แคนาดา โดมินิกัน แล้วก็โปแลนด์นะคะ แต่โปแลนด์นี่อาจจะลุ้นยากหน่อย แต่ว่าโดมินิกันเนี่ย 2 แมตช์ที่เขาเจอแคนาดากับเยอรมนีเนี่ย โดมินิกันน่าจะเก็บได้ น่าจะเก็บชัยชนะได้ และถ้าเขาเก็บได้เนี่ย เขาจะมีเพิ่มอีก 2 แมตช์ที่เขาแข่งชนะ ก็จะเป็นทั้งหมด 5 แมตช์ แต่ตอนนี้เรามี 4 แมตช์ที่เราแข่งชนะ เพราะฉะนั้นเราต้องการอีก 2 แมตช์ แต่ว่าไอ้ 3 แมตช์ที่เหลือเนี่ย 2 ใน 3 แมตช์ที่เราต้องเจอเนี่ย คือเราเจอกับทีมเซอร์เบียกับสหรัฐไง และถ้าวันนี้เราชนะเยอรมันได้นะเราก็ต้องไปลุ้นอีก 2 แมตช์ที่เหลือ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราต้องมาลุ้นในแมตช์ ที่เราเจอกับเยอรมนีก่อน ให้เราชนะเยอรมนีให้ได้ก่อน แล้วก็สบายใจขึ้นไปเปราะหนึ่งนะคะ และเปราะที่2เนี่ย เราก็ค่อยไปวัดกับเซอร์เบีย แล้วก็สหรัฐอเมริกา ถ้าเราชนะได้โอกาสเราเข้ารอบต่อไปมีสูงมาก แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นงานยากมากๆสำหรับทีมไทยนะคะ กับการที่เราจะทะลุเข้ารอบที่ 3 นั่นคือรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกชิงแชมป์โลก 2022 นี้ได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงนะคะ ทางรายการ Volley Crazy ก็เป็นกำลังใจให้กับนักตบลูกยางทีมชาติไทยของเราอยู่แล้วนะคะ และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ แต่ขอให้เม้นอย่างสุภาพนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยเราด้วยนะคะ คืนวันนี้นะคะ คือวันที่ 5 ตุลาคมนี้นะคะ ให้สาวไทยของเราเอาชนะเยอรมนีให้ได้นะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Volley Crazy ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชม และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ